ครับสวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เนี่ยคือผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมพยายามขึ้นธนูปูนะผมพยายามมา สองสาม วันแล้วนะครับเพื่อที่จะดึงของในประมูลแต่ว่าดึงยังไงเนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอสักทีนะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลครับว่าเราเนี่ยจะสามารถหาของที่จะมาขึ้นเนี่ยได้จากไหนบ้างและผมก็ได้วิธีแล้วนะครับประมาณสามวิธีถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วเนี่ยมันจะมีวิธีไหนบ้างนะครับก็ฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วเนี่ยผมก็ขอขายของสักแป๊บหนึ่งนะครับ ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม rom Classic นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะนั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมบริการร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึงตีสองนะครับปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคนบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถตรวจสอบได้อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกม Delta Force เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะอย่ารอช้านะครับเติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเองราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคนใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ ไลน์ at Top Up Gamer นะครับแล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคนหรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ธนูปูของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นขั้นนี้แล้วนะครับคือถ้าเกิดอัพไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับทุกคนซึ่งการที่เราจะอัพเป็นสีม่วงได้เนี่ยมันต้องใช้ของบอสเยอะมากๆนะครับและผมเนี่ยพยายามดึงและดึงในตลาดเนี่ยดึงมาทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันสองวันแล้วนะครับก็ยังได้ของแค่นี้เองมันมีเงินอย่างเดียวไม่ได้เว้ยทุกคนมันต้องมีดวงด้วยนะครับในการดึงของเนี่ยหรือว่าจะใช้เอ่อ Stone of Austin เนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ของธรรมดาไงของบอสเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยพอเราใช้เห็นปะมันก็ใช้ได้พวกขอนไม้หรือว่าจะเป็นไอตัวเขียวๆตรงนี้นะครับมันก็ใช้ได้เพียงเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวิธีที่ผมหามานะครับมันอาจจะไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็มีโอกาสที่จะได้นะครับอ่าอย่างน้อยๆก็สัก ห้าสิบ ห้าสิบ ละกันนะเออวิธีที่ผมจะพาทุกคนไปลองทำนะครับก่อนอื่นเลยวิธีแรกเนี่ยนะครับเราก็รู้รู้กันอยู่แล้วนะว่าเราเนี่ยสามารถเข้าไปหาจากใน dungeon บอสได้นะครับซึ่งในบอสเนี่ยมันก็จะมีของที่ drop นะครับแบบนี้นั่นเองอันเนี้ยเห็นไหม light cap เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปหาได้แต่ว่าคือจะไปหาคนเดียวเนี่ยมันก็ยากแสนยากนะครับด้วยบอสของมันเนี่ยเลเวลแปดดาวนะครับของต่างๆเนี่ยเราอยากได้แต่มันหาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่หนึ่งในการหาของพวกนี้นะครับอ่าก็คือเราไม่ได้ประมูลนะเราไม่นับการประมูลนะครับประมูลเนี่ยรู้กันทุกคนอยู่แล้วแหละว่าเราสามารถประมูลซื้อได้แต่การหาเนี่ยอาจจะมาหาในนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมยกให้เป็นวิธีที่ยากที่สุดนะครับผมก็เลยยกให้มันเป็นวิธีที่หนึ่งลองลงมานะครับก็จะง่ายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึงอ่าวิธีที่สามนะครับซึ่งวิธีที่สามเนี่ยจะง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนไม่มีอะไร ง่ายไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าเอาไว้รอติดตามนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกไปนะครับ อ่ะ อันเนี้ยทุกคนก็ลองเข้ามาดูนะครับ ในดันบุกลุกโกลาหลนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกมากมายนะครับ อยากจะได้วัตถุดิบตัวไหนเนี่ย มันมีให้หมดแหละ แต่ว่าแค่มันลงยากแค่นั้นเองครับ นั่นเรื่อง เอ่อ เรื่องของเรื่องนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นวิธีที่สองแล้ว เป็นไง วิธีที่สองเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยว่าทุกคนเนี่ยน่าจะอาจจะยังไม่รู้แล้วกัน เออ บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ให้เราเนี่ยมาที่ เอ็ม วี พี นะทุกคน แล้วก็ไปที่บอสตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้เลย Stormy Knight นะครับ หรือว่า Toy Factory ชั้นหนึ่งนะครับ เราก็กดไปเลย แล้วก็รอผมเดินสักครู่นะครับ คือต้องบอกก่อนนะว่าที่แมปนี้เนี่ย มันเป็นแมปใหญ่มากๆ และมอนค่อนข้างตีแรง ถ้าเลเวลน้อยๆไปอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ด้วยความที่มอนมันตีแรง แล้วก็มีอาจจะมีสตง stun อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เมื่อเรามาที่ทอยแล้วนะครับ เราเนี่ยจะเจอกับพวกมอนพวกนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องหาเลยก็คือมอนที่มันติดคำสาปนั่นเองทุกคน มอนที่ติดคำสาปเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งหาให้ทุกคนได้ดูเองนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เราลองวิ่งหาดูว่ามันมีตรงไหนบ้างที่เป็นมอนติดคำสาปนะครับ หน้าตาของมอนติดคำสาปเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ย เป็นเงาเงา ดำๆอย่างนี้นะครับ อ่ะ เราก็แค่ตีมันไว้ทุกคน ตีมันเลย โอเค ตีมันให้หมดเลยนะครับ ในโซนนี้เนี่ย อืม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  โอเค อ่ะ สมมติว่าเราตีครบหมดแล้วนะ ตีจนครบเกลี้ยงเลย เฮ้ย มีเหลืออีกตัวหนึ่ง มันก็จะมีประกาศขึ้นมานะครับ ซึ่งพอมันจะมีประกาศขึ้นมาข้างๆนะ แต่อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะมีคนตีไปแล้วนะครับ มันก็เลยประกาศไปแล้วนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเรามาที่นี่เป็นคนแรกเนี่ยนะครับ แล้วยังไม่มีใครตีเนี่ย เรา ถ้าเราตีพวกมอนพวกนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีประกาศขึ้นมาเองครับ ขึ้นข้างๆตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครย้ายแมปมาเนี่ย อาจ เอ้ย ย้าย channel มาเนี่ย อาจจะตีไม่โดนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราตีจบแล้วมีประกาศขึ้นแล้วนะครับ เราเนี่ยก็หา เอ็น พี ซี ได้เลยทุกคน มันจะมี เอ็น พี ซี เนี่ยขึ้นอยู่ที่ใดที่หนึ่งดีครับ อยู่ในแมปนี้แหละ เราก็ลองวิ่งหาดูนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน เจอแล้วทุกคนครับ ผมหาเจอแล้ว มันคือ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ Greedy Shop นะ ถามว่ามันจะเกิดที่เดิมไหม ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เกิดที่เดิมนะครับ มันจะสุ่มเกิดนะ แล้วเราเนี่ยจะต้องตี monster ที่ติดคำสาปเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะมีประกาศขึ้นอย่างที่ผมบอกนะครับ พอมีประกาศขึ้นแล้วเนี่ยเราก็แค่มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก Greedy Shop นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมได้ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ถามว่ามันดียังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าของที่เอามาขายตรงนี้เนี่ยจะถูกกว่าในประมูลเยอะมากๆครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะเราสามารถลุ้นนะครับว่าจะมีของบอสเนี่ยออกมาขายให้เราได้เมื่อไหร่ ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถลุ้นนะครับว่ามีของบอสมาขายไหมนะอ่าซึ่งถ้าเกิดมีเนี่ยเราก็จะซื้อได้ในราคาที่ถูกมากๆครับอย่างไอหินก้อนนี้ทุกคนในราคา สองหมื่น ใช่ไหมแต่ว่าในประมูลเนี่ยขายกันอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น นะครับอย่างไข่คริสต์มาสอันนี้นะครับในราคาประมูลเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน แต่ว่าตรงนี้เนี่ย สามพันห้าร้อย เองนะแล้วก็ไอเคิร์ฟนะครับในราคาประมูลเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า นะสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกมากแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันสุ่มนะครับว่ามันจะมีของอะไรมาขายในแต่ละวันนะครับซึ่งสามารถทำได้ทุกวันเลยแต่ถ้าเรามาตีแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นประกาศเนี่ยแสดงได้ว่ามีคนมาตีไปแล้วนะครับแล้ว Greedy Shop เนี่ยมันก็เกิดแล้วเพราะฉะนั้นก็วิ่งหาได้เลยนะครับอย่างวันนี้เนี่ยผมมาตีตรงนี้เนี่ยก็คืออ่ามันไม่ขึ้นนะครับผมก็เลยวิ่งหาดูลองวิ่งหาจนเจอนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีสุดท้ายแล้วทุกคนวิธีนี้ต้องบอกเลยว่ามันทำแล้วมันได้โคตรง่ายเนี่ยประหยัดที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถใช้หินเนี่ยในการแทนได้แต่ว่าตอนแรกที่ผมบอกไปเนี่ยว่าทำไมมันถึงทำไม่ได้ใช่ไหมนี่เดี๋ยวผมกลับเมืองก่อนหินตัวนี้นะทุกคนเนี่ย Stone of All Things นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่ามันมีสองแบบนะซึ่งแบบนี้เนี่ยแบบธรรมดานะครับเราจะไม่สามารถใช้แทนของบอสได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปหาหินที่มันสามารถแทนได้นั่นเองทุกคนนี่เลยครับให้เราไปที่ Hotspot นะครับไปที่ Adventure Rock นะนี่หน้าตาของหินเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่นี่เลย Enchant Stone of All Things หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ถามว่าเราหาได้จากไหนนอกจากที่บอร์ดตรงนี้นะครับก็มีอยู่ทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ก็ใช้แทนได้ใน สองสาม ชิ้นน่ะให้เรานะครับวิ่งออกมาตรงนี้ทุกคนตรงนี้เลยนี่ข้างหน้าผมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบททดสอบอยู่นะครับให้เราเนี่ยมาทดสอบนี่เลยบททดสอบของโปลิงนะครับกดเข้าไปอ่าแล้วก็ท้าสู้บททดสอบของโปลิงนะครับผมต้องบอกก่อนว่าในดันนี้เนี่ย มันจะมี เอ็น พี ซี มันจะมี monster นะครับให้เราเนี่ยได้ตีด้วยเหมือนคล้ายๆลงร้อยชั้นเลยนะแต่ว่าอันนี้เราลงคนเดียวนะครับแล้ว monster ข้างในเนี่ยมันก็จะเยอะแยะมากมายและโหดด้วยนะครับซึ่งผมเนี่ยมาตันอยู่ที่สามสิบห้านะชั้นที่สามสิบห้าแต่ของที่ drop เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่ามันดีมากๆนะต้องบอกเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะรู้นะครับใครที่ไม่ได้ดูแล้วไม่รู้จักดันนี้เนี่ยก็จะไม่รู้นะครับดันนี้นะครับจะประกอบไปด้วยของรางวัลที่จะไปเพิ่มนะครับไปเพิ่มในส่วนของ stamina ลงดันนั่นเองทุกคนตรงนี้เนี่ยดีมากๆนะครับในชั้นหนึ่งถึงสามสิบห้าเนี่ยทุกคนน่าจะลงได้ง่ายๆอยู่แล้วนะซึ่งมาลองลงกันดูของเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแหละว่ามันได้อะไรบ้างแต่ที่แน่ๆนะครับทุกๆห้าชั้นนะเราจะได้ตัวหินเราทุกๆห้าชั้นเนี่ยนะครับเราจะได้หินตัวนี้ ทุกๆห้าชั้นนะครับเราจะได้หินตัวนี้เนี่ยนะหนึ่งอัน ยิ่งยากขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งได้เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับถามว่าหินตัวนี้มันดียังไงมันสามารถใช้แทนของบอสที่เราจะไว้ใช้ในการขึ้นของได้ครับทุกคนอันนี้แหละเป็นวิธีที่จะสามารถทำได้ง่ายมากๆนะครับถ้าเกิดใครเติมเนี่ยทุกคนได้อยู่แล้วนะก็ถ้าเกิดใครไม่เติมเนี่ยก็มาลงดันนี้นะครับแล้วก็ในดันนี้เนี่ยเรายังจะสามารถรับไอ้ตัวนี้ได้อีกด้วยนะครับเนี่ยแหละก็ลองมาผ่านกันดูนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมยังผ่านผมยังไม่ผ่านดันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะลองผ่านดูนะเดี๋ยวผมขอตีหมาก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดผ่านเนี่ยในชั้นสามสิบห้าเนี่ยผมก็จะได้เจ้าหินตัวนั้นให้ทุกคนได้ดูนะครับอ่ะผมตีแล้วผมขออนุญาตกินอาหารสักครู่นะ โอเคครับ บอสนี่เป็นธาตุ อ่าธาตุความมืดโอเค ใช้นี้แล้วพวกนี้เป็นธาตุน้ำ มา ลุย ธาตุไฟ เราตีแต่ติ้งจอกก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ก็ตีบอส บอสเป็นธาตุนี้ ลุย อื้อหือ นี่แหละครับทุกคนก็คือข้างในนี้เนี่ยเราก็จะสามารถได้รับรางวัลมากมายนะอ่าแต่ว่าผมเนี่ยลงไปแล้วนะครับแต่ไม่ผ่านนะเพราะว่า damage ยังไม่เพียงพอเอาเป็นว่าถ้าเกิดผ่านแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังจะทำของอยู่ก็ลองเอาไปทำกันได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปละขอตัวไปก่อนนะครับแต่ก่อนที่จากกันเนี่ยฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเจอกันใหม่นะครับทุกคน